ThinkWare Thailand สวัสดีค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้องติดรถยนต์นะคะ ของแบรนด์ ThinkWare ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น Thinkware U1000 นะคะ ความละเอียดภาพอยู่ที่กล้องหน้า 4K นะคะ แล้วก็มีกล้องหลังด้วยนะคะ ตัวนี้ กล้องหลังเป็นภาพ 2K นะคะ กล้องหลังตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะ ตัวนี้ไม่เกะกะนะคะ ไม่บดบังทัศนวิสัยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็รองรับการดูออนไลน์นะคะ นี่ค่ะ เป็นเลนส์ของกล้องหน้านะคะ รองรับการดูออนไลน์นะคะ แต่เราต้องมี Pocket Wi-Fi เพื่อแชร์ Hotspot ให้กล้องนะคะ ตัวนี้เป็นการดู Wi-Fi นะคะ เชื่อมต่อเพื่อดูไฟล์ย้อนหลังค่ะ ตัวนี้เราก็ Connect นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตำแหน่งกล้องหน้าค่ะ กล้องหน้านะคะ ด้านหน้าค่ะ นี่ค่ะ กล้องหน้านะคะ อันนี้จะเป็นกล้องหลังค่ะ กล้องหน้านะคะ เป็นภาพ live view ณ ปัจจุบันนะคะ การดูไฟล์ย้อนหลังนะคะ เราก็สามารถดูได้เลยค่ะ เลือกดูไฟล์ย้อนหลังได้นะคะ นี่ค่ะ ไฟล์ชื่อไฟล์ค่ะ ต่อเนื่องนะคะ ไฟล์ขับปกติเลยนะคะ
กับสมาร์ทโฟน
นี่ค่ะ เราจะเป็นภาพที่บันทึกเมื่อสักครู่นะคะ คมชัดมากค่ะตัวนี้ค่ะ แล้วก็รองรับโหมดจอดรถด้วยนะคะ นี่ค่ะ การตั้งค่าต่างๆนะคะ เราสามารถตั้งค่าผ่านมือถือได้เลยนะคะ สะดวกง่ายมากค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจติดตั้งกล้องติดรถยนต์นะคะ
ได้หยุดการเชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน
ThinkWare ค่ะ สามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line ID นะคะ @carcamkorea ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ